สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับหมูบิวชาแนลอีกแล้วพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาบ้านค่ะพี่น้อง มาบ้านเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง ยายเนาะค่ะ มาแหย่ไข่มดแดง อาหารชั้นสูงพี่น้อง อาหารชั้นสูงค่ะ อันนี้แหย่อยู่ต้นบักม่วงหลังบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ไข่มดแดงเนาะค่ะ อาหารชั้นสูงเนาะค่ะ วิตามินสูงพี่น้อง แต่ว่าระวังเนาะค่ะ อย่าให้มันกัดเฮาเด้อพี่น้อง เฮาต้องกัดมันก่อนค่ะ อันนี้ก็ค่อยๆ เนาะค่ะ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะ แหย่ไข่มดแดงพี่น้องค่ะ ไข่มดแดงก็สิเฮ็ดหยังได้แน่ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แกงใส่ผักหวานพี่น้องค่ะ ทอดใส่ไข่แซ่บค่ะ อันนี้คืออาหารอีสานพื้นบ้านเนาะค่ะ บ้านอีสานบ้านเฮาพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวชาแนลแหน่เด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้บรรยากาศอยู่บ้านเฮาก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงกำลังสิเข้าเมษาเนาะพี่น้อง สงกรานต์บ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะ ผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเนาะค่ะ อยากกินไข่มดแดงก็กลับมากินอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะ อันนี้อยู่ต้นบักม่วงหลังบ้านเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะค่ะ แต่ก็พอได้แกงใส่ผักหวานพี่น้อง กับก้อยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ หมูบิวก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ